นะอันนี้ก็คือเฮือนเก่าของเพิ่นนะพี่น้องนี่ หัวหมดแล้วเนาะฝนตกนี่โอ้นอนบ่ได้นะแม่เฒ่าเนาะ ตอนนี้ก็สังกะสีแผ่นสุดท้ายเนาะ นายช่างเพิ่นก็กำลังเอาขึ้นไปลบเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กามื้อนี้ เป็นมื้อที่สองเนาะ ของการเริ่มกะเกียมสร้างบ้านให้กับทางแม่เฒ่าป้ายเนาะเพราะมื้อวานนี้หั่นเฮากะเกียมอยู่เฮือนเนาะเป็นซานฟ้าเป็นเมียง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองนะเฮากะมาฮอดสถานที่แล้วนี่นายช่างเพิ่นก็กำลังเอาไม้เอานั่นมาลงแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะ นะตอนนี้ก็คือเป็นไม้เป็นเครื่องที่ว่าทางนายช่างเพิ่นขนมาเนาะ ก็มีหลายๆอย่างพี่น้องนี่ สังกะสีก็เอามามื้อนี้เนาะก็บ่ฮู้ว่าสิได้มุงหรือบ่ได้มุงเนาะนี่ ไม้เหลี่ยม แล้วก็เป็น ไม้เสาอยู่ทั้งนี้เนาะพี่น้อง ก็มีหลายๆอย่าง กะเกียมมาครบทุกอย่างแล้วนะพี่น้องนี่
ครบจะเอาบ่ครบ
ไม้เหลี่ยม ตอนนี้ก็เป็นไม้เหลี่ยมแล้วก็สังกะสีเนาะพี่น้อง ใส่วีโก้ข้อยาวสองคันเนาะแกมานี่ นี่เสาสีต้นพี่น้อง ซื้องามเนาะรอบนี้ไม่เสาเนี่ยว่าเขาสั่งแบบ เน้นๆเลยพี่น้อง เนาะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้คือบอนที่ว่าเฮาสิตั้งเนาะพี่น้องนี่เขตนี้นี่แหละเนาะ บอนที่ว่าเฮาสิตั้งเฮือนใส ก็เดี๋ยวเกียมไปเบิ่งนำกันอีกเนาะ นะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นสถานที่ตั้งเฮือนของทางแม่เฒ่าปลายเพิ่นเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นหน้าทาง นะ ก็ เป็นบ้านคนเนาะอยู่พุ่นก็สิเป็นเฮือนหลังเก่าของเพิ่น หลังไม้นี่พอดีพี่น้องห่างๆเพิ่นเนาะย้ายให้ย้ายมาตั้งอยู่นี่เนาะ ให้ตั้งอยู่นี่ แล้วก็มีเด็กน้อยเพิ่นมามุงเบิ่งนะพี่น้องเนาะ นี่นะ
บ้านในสร้างเฮ็ดดีวันเฮาค่อยไปซอยน่ะ คันเดียงมาแล้วมันยังบ่เถียงเฮาแด
ก็ตอนนี้นายช่างเพิ่นก็กำลังกะเกียมไม้เนาะ กะเกียมไม้กะเกียมสถานที่พี่น้อง
บ่ลืมที่สอน่ะ โอ้คันลืมสอมันไล่ห้อมบิด
นะท่านผู้ชมก็นายช่างเพิ่นจับสากจับมุมมันเนาะ มันเป็นของง่ายๆแล้วก่อนสิเริ่มสร้างได้นี่ก็ได้
เอ้ยห้องไม่ถอนมันล้มดู
เด็กเจ้านี่บ่ดี โอเคนะท่านผู้ชมก็ตอนนี้ ในสร้างเพิ่นก็กำลังสิเอาเสาขึ้นเนาะ กำลังสิปลุกเสาขึ้นแล้ว
ยกตีนบ่ยกนี่
นะ
ไอ้กินโอ้โป๊กตัวนี้เอ้ยสอง เยอะ
โอเคเรียบร้อยไป2เสาเนาะพี่น้องยังเหลืออีก2เสา เสาที่3กับเสาที่4เนาะก็กำลังเอาขึ้นแล้วเนาะ นี่เอาลงไว้เป็นเทียบห้อยลงเสาลงคุมเป็นเทียบห้อยเนาะพี่น้องเนาะ สีเสาเนาะพี่น้อง เริ่มเป็นหูเป็นหางมาแล้วเนาะเดี๋ยวสิท้ายมุมไกลๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ ก็สิประมาณนี้ ลงเสาเป็นทีเรียบร้อยเนาะสำหรับตอนนี้เฮือนของแม่เฒ่าป้ายเนาะ โอเคนะท่านผู้ชมก็ตอนนี้ เฮือนของแม่เฒ่าป้ายเนาะก็คือได้เอาเสาลงได้ตั้งเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยว ตอนแรกข้าพเจ้าสิมาอัปเดตให้ตืมนะว่ามันไปฮอดไซแล้วตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นหางมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าสิได้กลับมือเฮือนก่อนแล้วก็จักหน่อยจึงสิออกมาอัปเดตให้ตืมเนาะพี่น้องเนาะมือนึงนี่ก็ต้องเดินทางไปประมาณ2เทื่อหา3เทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมาเบิ่งในสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็น ได้เห็นทุกขั้นตอนของการเฮ็ดเวียกให้มันหลายที่สุดเนาะเท่าที่ว่าเฮาสิเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวตอนแรกเจอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิกลับมือเฮือนเนาะ เฮาก็แวะมาหาทางแม่เฒ่าป้ายเนาะก็เห็นเพิ่นอยู่ในนี่ล่ะ สบายเลอะมาเฒ่า สบายเลอะ
เออ
เนาะอันนี้ก็คือเฮือนเก่าของเพิ่นนะพี่น้องนี่
เป็นการปฏิมัวกับทุกทีสิ
หัวหมดแล้วเนาะฝนตกนี่โอ้นอนบ่ได้นะแม่เฒ่าเนาะ เป็นจะเมื่อจิเปือนกลางเมเลอะละเยื่อมเป
ยำเริ่ม
เลอะอื้อ เนาะเพิ่นว่าเพิ่นดีใจเนาะพี่น้องที่ว่ามีผู้ใจบุญมา
คอยเปิด
สร้างหอสร้างเฮือนให้เพิ่นเนาะ ก็สำหรับเฮือนหลังนี้เนาะเป็นผู้ใจบุญจากทาง อเมริกาเนาะพี่น้อง ก็มีหลายๆท่านที่ว่าสมทบทุนมาเดียวหลังจากที่ว่าเฮือนสำเร็จเนาะ เฮาสิแจ้งว่า ส่วนนี้เป็นของผู้ใจบุญท่านใดเนาะ เลิกแล้วเยื่อมมาเท่า
ลือ
เนาะ ตอนนี้ก็คือ
มาก้อนเต้าทุ่งปืออาบก้อนทุ่งปือ
ตอนนี้ก็คือเฮือนเก่าของเพิ่นเพิ่นอยู่คนเดียวนะพี่น้อง
เมื่อเท่าขโมย
เพิ่นบ่มีลูกมีหลานมีก็เป็นลูกหลานห่างๆเนาะอันที่
ตัวปลาหมูตัวปลา
เขาเจ้าให้อยู่ดินก็คือ
ปลาดาบ
เป็นพี่น้องแต่ก็บ่แม่นญาติไก่บ่แม่นพี่น้องสั้นไก่เนาะเป็นพี่น้องสั้นไก่ คือแม่เฒ่าเพิ่นนี่บ่มีดินอยู่บ่มีเฮือนอยู่เนาะเฮือนหลังนี้ก็ บ่ได้แม่นของแม่เฒ่าเนาะ กลางกี่ไปเมื่อของมาเฒ่า ไปเมื่อ
เบื่อเกี่ยวกับ
เมื่อกลางนอ มันเฒ่าเย็ดปลอ
ต่อ
นะท่านผู้ชม เฮือนหลังนี้บ่ได้แม่นเฮือนของแม่เฒ่าเพิ่นเนาะเป็นเฮือนของผู้อื่น
โนต่อเฟ
แม่เฒ่าเพิ่นมาอยู่ซื่อๆมาอาศัยเฮือนเพิ่นอยู่ซื่อๆถ้าหากเจ้าของเพิ่นกลับมานี่ก็บ่มีบ่อนอยู่เด้เนาะคันว่าซั่นก็ คันเจ้าของนอรอดนี่มาเฒ่าไปอาบ่อนเย็ดได้ นะท่านผู้ชม ก็น่าสงสารแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ
จอนกันมาจากทวน
อายุเพิ่นนี่ก็เฒ่าแก่แล้วนางเมอะอายุป่ะ อายุมาเท่านางเมอะ
โอ้ไปเป็น60 70โล
70
60 70ไปหนึ่ง
อ๋อเพิ่นก็บ่จื้อดีนะพี่น้องเพิ่นว่าประมาณ 60 70ว่าซั่น
ต้องกับเอื้อเนี่ยก้อน
นะนี่ งานของเพิ่นพี่น้อง โอ้เห็นแล้วก็สงสารนะพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชมกะเฮาก็ได้ล้มกับแม่เฒ่าเพิ่นไปคร่าวๆเนาะกะสำหรับบอนที่ว่าเฮาตั้งเฮือนนั่นก็คือเป็น แม่นดินของลูกพี่ลูกน้องเนาะแต่ว่าบ่แม่นสั้นจำนะพี่น้องเป็น ค่อนข้างจะห่างไกลกันแล้วแหละเพิ่นปันให้อยู่เนาะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของทางแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ ก็เดี๋ยวตอนแรกเฮากลับมาอัปเดตเฮือนอีกเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นตอนแรกของมือที่2หลังจากที่ว่าเฮาเริ่มกะเกียมแล้วก็เริ่มลงมือสร้างเฮือนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะว่าตอนนี้เฮือนหันไปฮอดไซแล้วเนาะอยู่ทางหลังพุ่นล่ะเนาะ นี่นะท่านผู้ชมตัวนี้ก็คือเป็นเฮือนของเฮา กะมือวานนี่เนาะเฮากะเกียมไม้เป็นมือทำอิฐแล้วก็มือนี้เป็นมือที่ว่าเริ่มสร้างตัวจริงเป็นมือที่2เนาะ มือที่2นี่ก็คือเฮาเริ่มมาสร้างตัวจริงอยู่ที่สถานที่จริงเนาะ ก็คือดังที่เห็น เสา เรียบร้อยเนาะทึกฝังไปเป็นที่เรียบร้อยสีต้นแล้วก็ โค้งหลังคาก็แม่น ทึกตีโค้งใส่แล้วก็มุงเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องนี่ เนาะสังเกตเบิ่งเลย นี่ คือมุงหมดแล้วเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้แล้วนะพี่น้องนี่ ไวขนาดนั้นพี่น้อง ใส่เวลาจักชั่วโมงหนึ่งเนาะจากที่ว่า ยังบ่ทันเป็นรูปเป็นหางมันยังตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นหางมาแล้วนะพี่น้องเนาะนี่ อู้โถไวขนาดนะพี่น้อง นี่ไวแล้วก็บ่แม่นว่าสิบ่งามนะพี่น้องนี่ ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องพอใส่ได้เนาะนี่หลังคาก็งามอยู่เนาะ เนาะนี่ตอนนี้ก็นายสร้างเพิ่น กำลังมุงอยู่เนาะนี่กำลังมุงอยู่ทางนี้ นี่เนาะ ยังบ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้องไกลๆสิแล้วละ นี่ อ่ะ กะสิใส่สังกะสีอยู่นี่ อีกตึมแผ่นหนึ่งเนาะ นี่สังกะสีเฮาเหลืออยู่นี่ก็2แผ่น ก็น่าจะพอดีเนาะทั้งหมดนี่17แผ่นเนาะพี่น้องสังกะสี นี่ งามเนาะพี่น้องเฮือนหลังนี่ เพราะว่ามันเป็นเฮือนที่ว่าอยู่หน้าทางกันเลย ต้องได้โซ่สีมือหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะนี่ ไม่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเรียบร้อยหมดเนาะเสานี่ก็ ถมเรียบร้อยเนาะนี่ แน่นอย่างดีนะพี่น้องเนาะสีเสา อ่ะ นี่หลังคา มุงเรียบร้อยพี่น้องไวขนาดเนาะ แป๊บเดียวนึง ได้ซ้ำนี่ละ เนาะกะถ้าติดตามน้ำกันต่อไปเนาะว่าสิเป็นอะไรต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะท่านผู้ชมก็ให้เบิ่งหลายๆมุมเนาะนี่ ตอนนี้นายสร้างเพิ่นก็กำลังตัดไม้หลังคาเนาะ ว่าแทกได้อันนั้นแล้วก็สิเอาสังกะสีใส่อีก แผ่นหนึ่ง แล้วก็จากนั้นก็สิได้ลบเนาะลบแล้วก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จเนาะสำหรับการมุงหลังคา ก็เฮือนหลังนี้เนาะ งามๆพี่น้องเบิ่งจากมุมนี่เนาะ งามกว่าทุกๆหลังที่เขาเคยสร้างมาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับหลังนี้ งามอีหลีอีหลอนี่แหละนี่เนาะ ก็ให้เบิ่งนำกันพี่น้อง เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับมุมนี้ ไวขนาดเนาะพี่น้องบ่พอเท่าใดก็ไกลๆสิแล้วเราสำหรับหลังคา นี่ ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้มานั่งเบิ่งอยู่นี่ นะ จะกระเมอะมาเฒ่า มักไปมัก <laughs> เรียบเว้ย นะท่านผู้ชมเพิ่นยิ้มดีใจเนาะ เลยเยี่ยมจิเพิ่นกลางเมฆ
เรื่อง
<laughs> นะเพิ่นก็มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ยิ้มบ่หุบเลยเนาะเพิ่นดีใจที่ได้เฮือนใหม่พี่น้อง นี่ ไกลๆสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นี่ก็หลังคานี่สำเร็จแน่นอนเนาะ แล้วก็อาจสิได้ลงมาทางลมอีกหน่อยหนึงนะพี่น้องเนาะ มาไม่สร้างมันก็ปะโถ ยอดมนุษย์เลยเนาะพี่น้อง นับมือนับไวขึ้นทุกมือทุกมือเนาะ นี่ โอ้เท่าพี่น้อง งามเนาะ หลังคานี่ซื่อๆพี่น้อง ความจริงก็อยากขึ้นไปท้ายทั้งเทิงให้เบิ่งเนาะแต่ว่า เทื่อนี้นี่บ่สร้างขึ้นเนาะมันบ่มีขั้นได ใหญ่พอที่ว่าเฮาสิขึ้นไปพร้อมกับกล่องเนาะ ก็เลยว่าต้องได้ถ่ายแบบนี้ให้เบิ่งซื่อๆเนาะ ก็งามสมควรเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตอนนี้ก็สังกะสีแผ่นสุดท้ายเนาะ นายช่างเพิ่นก็กำลังเอาขึ้นไปลบเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ถือว่าสำเร็จเนาะสำหรับการมุงหลังคามื้อนี้ ก็มื้อนี้ก็ได้เยอะหลายๆอย่างเนาะพี่น้องนี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสำเร็จไปหลายพอสมควรเนาะมื้อนี้สำหรับการสร้างเฮือนให้กับทางแม่เฒ่าป้ายเนาะ ก็คือดังที่เฮาเห็นอยู่ทางหลังพุ่นแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตั้งเสาเรียบร้อยแล้วก็ตีคือตีข้านตีโค้งหลังคามันยังเรียบร้อยหมดแล้วก็ มุง ก็เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ถือว่าไวสมควรเนาะ อันนี้เป็นมือทำอิฐเนาะที่ว่าเฮา มาลงมือสร้างอยู่ที่สถานที่จริงเนาะเพราะว่ามื้อวานแม่นเฮาได้กะเกียมเป็นไม้เป็นซานฟ้าซานเอ้ยแม่นอยู่บ้านเพราะนั้นแล้วก็มื้อนี้เป็นมือทำอิฐที่ว่าเฮามาลง สร้างอยู่สถานที่จริงเนาะก็ได้อยู่ประมาณนั้นแหละเนาะ มุงเรียบร้อยแล้วเนาะก็ ในอีกบ่ดนนี่ประมาณมื้อหรือว่า2มื้อนี่ก็น่าจะสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับการสร้างเฮือนให้กับทางแม่เฒ่าป้ายหั่น ก็ ดังที่เห็นเนาะก้าวหน้าไปหลายพอสมควรเนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าแหละเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย